สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของดราม่าของอาร์เจนตินาและเม็กซิโกที่กำลังเกิดขึ้นกันอยู่เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าหลังจากนัดที่อาร์เจนตินาเนี่ยสามารถเอาชนะเม็กซิโกมา 2-0 ได้นะครับผมก็มีดราม่าเกิดขึ้นในคลิปฉลองที่เป็นคลิปฉลองของอาร์เจนตินาที่ฉลองกันในห้องแต่งตัวนะครับ เพราะตรงเมสซี่เองเนี่ยนะครับผมมันพบว่ามันมีเสื้อทีมชาติเม็กซิโกอยู่ แล้วแบบขาของเมสซี่เนี่ยก็ไปโดน แบบเป็นจังหวะที่เหมือนเตะกระเด็นออกไปอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลยมีคนเนี่ยนะครับผมแบบเฮ้ยไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยอ่ะทำไมเมสซี่มาเตะเสื้อทีมชาติของเขาอะไรแบบนี้แบบทีมชาติใครใครก็รักถูกไหมมันแบบเหมือนมาเหยียบย่ำประเทศเม็กซิโกเลยนะครับผมก็มีคนเนี่ยโมโหกันเป็นอย่างมากเลยนะครับแล้วคนที่ดูโมโหที่สุดเนี่ยก็คือตัวของคาเนโล อัลวาเรสซึ่งเป็นนักมวยที่ดังมากๆเลยนะครับผมเป็นแบบโคตรแห่งโคตรนักมวยคนหนึ่งเลยเหมือนกันเนี่ยนะครับตัวของเขาเนี่ยก็ไม่พอใจเป็นอย่างยิ่ง และเห็นไอ้ moment แบบเนี้ยโอ้โหนี่เมสซี่มึงเอาเสื้อทีมชาติกูไปถูพื้นห้องแต่งตัวมึงเหรอวะ ซึ่งเขาก็ได้ทวีตข้อความแบบนี้มาเลยนะครับ ว่าเนี่ยเห็นเมสซี่เนี่ยเฮ้ยเอาเสื้อทีมชาติเราอะไปแบบถูเป็นแบบที่ทำความสะอาดพื้นห้องหรือไงกันเมสซี่เนี่ย ควรขอพระเจ้าเลยนะว่าอยากให้ตัวของฉันไปเจอแก ก็เรียกได้ว่านะครับผมตัวของเขาก็เดือดสุดๆนะ แล้วก็เขียนมาต่ออีกว่าเหมือนกับที่ตัวของผมเคารพอาร์เจนตินาเองเมสซี่ก็ต้องเคารพเม็กซิโกเหมือนกัน ผมไม่ได้พูดถึงทั้งประเทศนะ แต่พูดถึงสิ่งที่แค่เมสซี่ทำเท่านี้เนี่ยมันแบบมันรับไม่ได้เลยนะครับ กุนเองเนี่ยก็ได้ออกมาปรามแล้วนะครับผมว่าเฮ้ยใจเย็นก่อนพวก เรื่องมันอาจจะไม่เป็นแบบนั้นก็ได้ ตัวของนายเองเนี่ยไม่ได้เป็นนักบอลฉันรู้ดีว่าแบบเวลาเรานักบอลน่ะเราวางเสื้อไว้ที่พื้นอยู่แล้ว เพราะว่าแบบเวลามาในห้องแต่งตัวเนี่ยมันแบบว่าเสื้อมันเหงื่อเยอะมากเลยอะไรแบบนี้กุนก็พยายามมาแก้ตัวนะครับแต่ดูเหมือนว่าคาเนโลเนี่ยก็ดูจะไม่ฟังเลยนะครับผมซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็มีคนเนี่ยอยู่ข้างคาเนโลเยอะนะโดยเฉพาะคนเม็กซิโกเองนะครับแต่หลายๆคนเนี่ยถึงแม้จะเป็นคนเม็กซิโกเองก็เข้าใจในสิ่งที่กุนบอกอะว่าแบบเข้าใจได้ว่าแบบอยู่ในห้องแต่งตัวถูกไหมมันแบบมันเหนื่อยแล้วเสื้อที่แบบเพิ่งใส่มามันเปียกมากเลยจะให้ใส่เนี่ยก็คงแบบมันก็ชุ่มไปหมดอะมันก็วางไว้ที่พื้นก็เป็นเรื่องที่แบบปกติไอ้ครับผมมันไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบว่าจะมีเจตนาในการที่จะมาไม่เคารพทีมชาติ หรือว่าโอ้โหจะมาเหยียบย่ำทีมชาติเม็กซิโกอะไรเลยนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาแล้วกันนะแต่ผมคิดว่าสุดท้ายเนี่ยก็ไม่มีอะไรหรอกนะครับผมเดี๋ยวก็คงจบลงนั่นแหละเพราะตัวของผมเองเนี่ยดูจากคลิปก็เห็นแหละว่าแบบ มันไม่ได้ดูว่าแบบเมสซี่เจตนาอะไรแบบนั้นเลยนะครับผมเมสซี่ไม่ได้ดูแบบโอ้โหจะแบบดูถูกทีมชาติเม็กซิโกอะไรเลย บางทีคาเนโลเนี่ย <laughs> ด้วยความเป็นนักมวยอาจจะแบบเลือดร้อนเกินไปหรือเปล่านะครับอันนี้ก็ไม่ทราบได้เหมือนกันนะครับทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วก็ผมคงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ